안녕하세요 อาจารย์มิลีนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์มิลีมา อยากจะอธิบายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอที่ว่าแรงงานจะ ขอคำปรึกษาแล้ว ทำไมพี่ไม่ได้ให้คำปรึกษา นะคะนานแล้วนะคะ ค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เดือนมีนาคมแรงงานไทยก็เริ่มเข้ามาในเกาหลี แล้วก็ เข้าเข้ากักตัวที่นี่นะคะ เข้ากักตัวที่นี่ แล้วก็ พี่ก็ต้องดูแลหลายๆอย่างเพิ่มขึ้น <laughs> นะคะ ต้องยุ่งกว่าปกตินะคะ ซึ่งไม่มีเวลาที่ดูแลแรงงานได้เต็มที่และขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ แรงงานที่ได้อบรมศูนย์ยอจูปีที่แล้ว ทุกคนก็อยู่ใน เบสนะคะ กลุ่มใหญ่ที่ชื่อว่าศูนย์อบรมยอจูปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วปีนี้ ยี่สิบสอง พี่เพิ่งเปลี่ยนชื่อวันนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง นะคะ ค่ะ ก็แรงงานหลายคนก็ส่งเมสเซจนะคะ ว่า เขามีปัญหานะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่ <laughs> ไม่มีเวลาเข้าดูได้นะ ก็เลยขอโทษด้วยนะคะที่ ไม่ได้อ่านทันทีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ พี่ก็อยากจะตั้งใจนะคะ ตั้งใจให้คำแนะนำให้คำปรึกษา แต่ละคนใน ที่แบนนะคะ ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้แรงงานก็ จะเริ่มเข้ามาสัปดาห์ละครั้งหนึ่งนะคะ เรื่อยๆ แล้วก็ รู้สึกว่าตอนนี้พี่ก็ปรับตัวได้แล้ว <laughs> นะคะ ค่ะ ปีที่แล้วยังปรับตัวไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูแลมันมีหลายอย่างหลายเรื่องนะคะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้กักตัวใช่ไหม กักตัวที่นี่ก็ต้องดูแลทุกๆคนจำนวนน้อย คนเข้ามาจำนวนน้อยก็ต้องมีงานหนักขึ้นเพิ่มหลายเท่านะคะ ค่ะ ก็เลย พี่ก็คิดมาเรื่อยๆว่าคือถ้าพี่มีเวลาก็ให้คำปรึกษาทีละคนในห้องนี้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้แหละคือเป็นเวลาที่พี่ตั้งใจให้คำปรึกษานะคะ แต่ว่า เห็นแล้วแรงงานหลายคนก็ส่งมานานแล้ว บางคนก็คงลืมที่ส่งไปให้กับพี่นะคะ ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรให้ดูเป็นตัวอย่าง นะคะ ค่ะ คนอื่นก็ดูแล้วก็อาจจะได้คำตอบนะ เกี่ยวกับปัญหาเหมือนกันได้นะคะ ค่ะ ในห้องนี้นะคะจะมีเนี่ยค่ะศูนย์อบรมเยาวชนเห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมเนาะเห็นนะคะเนี่ยค่ะศูนย์อบรมเยาวชน <laughs> ค่ะ ก็ ทุกคนก็อยู่ในกลุ่มนี้นะคะเมื่อก่อนพี่ก็แยกเป็นแต่ละรุ่นห้องเช็ดนะแยกเป็นแต่ละรุ่นนะคะค่ะแต่ว่า เนื่องจากว่าแรงงานอาจจะมีโอกาสคุยกับ รุ่นก่อนดีกว่านะคะก็เลยให้มารวมเป็นห้องเช่นเดียวกันนะคะค่ะ ก็พี่จะลองคนเข้าลองกดเข้าไปในห้องแชทนี้พี่ไม่ได้เข้าไปตั้งนานแล้วหลายเดือนวันนี้คือวันแรก <laughs> ไม่ใช่วันแรกนะคือเมื่อก่อนก็ เข้าดูอยู่แต่ว่าหลายนานแล้วนะเห็นไหมคะแรงงานก็ พูด หลายเรื่องนะคะพูดหลายเรื่องนะ ค่ะ วันนี้มีแรงงานหนึ่งคนรุ่นเก้า ห้าเก้านะคะ แรงงาน รุ่น ห้าเก้า เก้าห้าเก้านะนานแล้วนะคะของปีที่แล้วต้นปีที่แล้วนะคะ ต้นปีที่แล้ว เนี่ยค่ะ เขาว่ายังไงเรามาอ่านด้วยกันนะ เรามาอ่านด้วยกัน แบบว่าอืม ลากระเป๋าเดินทางหนีเลยครับจบ <laughs> ค่ะเอ่อพอดีเอ่อพี่ก็ เอ่อ คือได้รับเอ่อข่าวจากนายจ้างบางคนนะคะว่า แรงงานเพิ่งเข้าบริษัทไปแล้วก็หนีออกไปแล้วนะคะหนีออกไปแล้ว ค่ะทุกคนนะต้องอ่า ต้องคิดดีๆนะคะว่า เอ่อถ้าเราหนีออกไปแล้วนะคะก็ คือนายจ้างจะแจ้ง นะคะแจ้งเป็นพีน้อยได้หลังจาก วันถัดไปจากวันที่เราหนีออกไป คือหมายถึงว่า ถ้าเราหนีออกไปวันนี้ใช่ไหมอีกห้าวันนายจ้างก็ก็ไปแจ้งได้นะคะว่าเราหนีแล้วให้ให้ให้วีซ่าเราตัดเป็นพีน้อยนะคะ ค่ะ มีปัญหาอะไรก็เออเราสงสารแรงงานนะคะเพราะว่า คือตอนแรกก็เราก็มีความหวังมาดูสภาพการที่ทำงานไม่ดีมากเย่มากนะคะเย่มากๆเลยจนแบบอยู่ไม่ได้อะไรก็หนีออกไปเลย เพราะว่าบางกรณีก็ไม่ใช่เป็นตาม เหตุผลที่ใหญ่เงินได้ ตาม อี พี เอ นะค่ะก็เลยหนีได้หนีไปอย่างเดียวนะค่ะกรณีแบบนี้ก็ได้ใช้มากเลยแต่ว่าบางคนก็กลับใจหมายถึงว่าเปลี่ยนใจนะคะหนีไปแล้วยังไม่ถึงห้าวันนะยังไม่ถึงห้าวันเขาเปลี่ยนใจอยากจะกลับไป ที่เดิม ก็รีบกลับไปเลยนะเพราะว่า นายจ้างจะต้องรอห้าวัน นะคะค่ะ แต่ว่า ตามปกติแล้วกรณีของคนอื่นนะ ค่ะถ้ากลับไป ประมาณภายในสิบวัน นะก็กรมแรงงานไม่ได้ตัดวีซ่าให้นะคะค่ะให้ทำงานต่อที่เดิมนะคะค่ะ อ๋อ อันนี้ ค่ะมีหลายคนก็คุยกัน อ่าที่นี่บอกว่าในกรณีไหนจังไม่ออกสลิปให้ เอายังไงดีนะคะอ๋อเอายังไงดี ตั้งแต่ปีนี้ค่ะ นายจ้างก็ต้องให้สลิปเงินเดือนให้กับแรงงานทุกคนนี่คือกฎหมาย ต่างๆอย่างปีที่แล้วนะคะนายจ้างให้ไม่ให้มันขึ้นอยู่กับนายจ้างไม่มีกฎหมายอะไรจะว่าได้นะคะแต่ว่าตั้งแต่ปีนี้นะคะทุกคนนายจ้างทุกคนต้องออกสลิปเงินเดือนให้แรงงานไม่งั้นก็ฝ่าฝืนกฎหมายแรงงานนะคะ ค่ะ ก็สามารถ จะฟ้องได้นะคะฟ้องร้อง ได้แต่ว่ากรณีนี้ไม่ใช่เป็นเหตุผลที่ใหญ่เงินได้ซึ่ง อาจจะทางกรมแรงงานให้คำแนะนำให้คำเตือนแค่นั้นแล้วก็ให้จ่ายค่าปรับให้นายจ้างจ่ายค่าปรับนะคะ ค่ะ แต่ว่ายังไงก็บอกให้เขาออกได้นะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะแรงงานบอกว่าอาหารที่ยังมี <laughs> ฟรีนะ ค่ะทีนี้บางคนก็ถามว่า อาหารเที่ยงนะให้ฟรีหรือเปล่านะคะทำงานเกาหลีอาหารเที่ยงให้ฟรีไหมให้ฟรีนะคะให้ฟรีนะคะ แล้วอาหารเช้าอาหารเช้าที่อาหารเช้ากับอาหารเย็นจะมีให้ไหม อ๋อมีให้นะคะอาหารเช้าอาหารเย็นมีให้ถ้าเราทำงาน เวลาตั้งแต่เช้าแล้วก็ ทำถึงดึกๆหมายถึงว่าทำอูด้วยจะมีน่าจะมีให้นะคะค่ะแต่ถ้าเราทำงานแปดชั่วโมงหรือห้าโมงเย็นหกโมงเย็นแล้วก็คงตอนเย็นอาหารเย็นคงไม่มีให้นายจ้างบางคนก็ก็ให้ก็มีนะคะแล้วแต่นายนายจ้างนะคะแต่ว่าอาหารเที่ยงก็ให้มีอยู่แล้วนะคะค่ะบางคนก็บอกว่าอาหารเที่ยงไม่เอาเพราะว่าอาหารเกาหลีที่โรงงานไม่อร่อยขอเป็นเงินได้ไหมแล้วเขาก็ซื้ออะไรข้างนอกแล้วเอามาทำกับข้าวเองกินเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะต้องคุยกับนายจ้างนะค่ะก็รายละเอียดคุยก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ติดต่อศูนย์ช่วยเหลือให้ล่ามช่วยคุยกับได้นะคะค่ะแรงงานไหนไม่มี โอ ที ก็คงตอนนี้ไม่มีอาหารนะคะค่ะเราดูถึงตอนห้องกลุ่มรวมนี้แค่นี้ก่อนแล้วก็ดูของแรงงานทีละคนข้อความที่เขาส่งมา